ตามที่กรมการจัดหางานได้มอบหมายให้สำนักงานจัดหางานจังหวัดกระบี่ดำเนินโครงการส่งเสริมการจ้างงานคนพิการเชิงสังคม ประเภทจ้างเหมาบริการ เพื่อเชิญชวนนายจ้าง สถานประกอบการ ที่ส่งเงินเข้ากองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการตามมาตรา 34 หรือนายจ้าง สถานประกอบการ ที่ต้องจ้างคนพิการเข้าทำงาน ตามพรบส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ พ.ศ. 2550 และแก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2556 ตามอัตราส่วนที่กำหนด การดำเนินการตามโครงการดังกล่าวในปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ทางสำนักงานได้ให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่พบปะโดยตรงกับนายจ้าง สถานประกอบการที่ต้องปฏิบัติตามพรบดังกล่าว เพื่อชี้แจงและเชิญชวนนายจ้าง สถานประกอบการให้เปลี่ยนมาใช้สิทธิตามมาตรา 35 ประเภทการจ้างเหมาช่วงงาน หรือจ้างเหมาบริการ อีกทั้งประชาสัมพันธ์โครงการผ่านสื่อทุกช่องทาง มีการสำรวจคนพิการ ผู้ดูแลคนพิการที่ประสงค์จะรับสิทธิตามมาตรา 35 และประสานหน่วยงานสาธารณประโยชน์ในพื้นที่ที่สามารถรับคนพิการ หรือผู้ดูแลคนพิการเข้าปฏิบัติงานในหน่วยงานได้ เพื่อสร้างโอกาสให้คนพิการ หรือผู้ที่ดูแลคนพิการได้มีงานทำบริเวณพื้นที่ชุมชนใกล้บ้าน ในหน่วยบริการสาธารณประโยชน์ โดยมีผลการดำเนินการดังนี้ ปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 นายจ้างสถานประกอบการ 1 ราย คนพิการ 3 คน หน่วยบริการสาธารณะที่เข้าร่วมโครงการ 3 แห่ง ปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 นายจ้างสถานประกอบการ 4 ราย คนพิการ 6 คน ผู้ดูแลคนพิการ 1 คน หน่วยบริการสาธารณะที่เข้าร่วมโครงการ 7 แห่ง คิดเป็นร้อยละ 133 เทียบกับผลการดำเนินการในปีงบประมาณ พ.ศ. 2565
ประมาณ พ.ศ. 2567 นายจ้างสถานประกอบการ 4 แห่ง คนพิการ 8 คน หน่วยบริการสาธารณะที่เข้าร่วมโครงการ 8 แห่ง คิดเป็นร้อยละ 14.28 เทียบกับการดำเนินการในปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 อีกทั้งในปีงบประมาณ พ.ศ.
2567 ได้ช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางของจังหวัดกระบี่
จังหวัดกระบี่ ภายใต้ศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดกระบี่ เป็นการบูรณาการการช่วยเหลือครัวเรือนยากจน เป้าหมายที่มีปัญหาซับซ้อนหลากหลายมิติตามปฏิบัติการกระบี่สเตดี้ ทั้งนี้ในปีงบประมาณถัดไป สำนักงานจะดำเนินการโดยทำความเข้าใจ และเชิญชวนนายจ้าง สถานประกอบการ มาเข้าร่วมโครงการส่งเสริมการจ้างงานคนพิการเชิงสังคม ประเภทจ้างเหมาบริการให้เพิ่มมากขึ้นต่อไป
ครับสวัสดีครับ ก็วันนี้ก็อยากจะขอบคุณ สำนักงานจัดหางานจังหวัดกระบี่นะก็ขอขอบคุณหน่วยงาน อบต.แล้วก็ โรงแรม ทับแขกนะครับแล้วก็ ทุกคนที่ให้ความไว้วางใจและให้โอกาส ผมอีกครั้งหนึ่งในการกลับมาทำงานก็ ผมไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันนะครับว่าผมจะได้รับโอกาสได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งมาทำงานนะครับได้กลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งจะได้ ช่วยเหลือครอบครัวได้แล้วก็แบ่งเบาภาระทางบ้านได้ด้วยอะไรแบบนี้นะครับ ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางรัชนกศิริเพชร ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลเขาคลามค่ะ องค์การบริหารส่วนตำบลเขาคลามต้องขอขอบพระคุณ ไปยังโรงแรมเดอะทับแขกรีสอร์ทในตำบลหนองทะเล แล้วก็สำนักงานจัดหางานจังหวัดกระบี่ที่หยิบยื่นโอกาสแล้วก็โครงการให้กับ ผู้พิการในตำบลเขาคลาม แล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลเขาคลามก็ขอฝากกราบขอบพระคุณไว้เป็นอย่างสูงณที่นี้ด้วยขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับโรงพยาบาลธนแพทย์อ่าวนาง จังหวัดกระบี่ครับ และขอขอบคุณสำนักงานจัดหางานจังหวัดกระบี่ด้วยครับ ที่ประสานงานผมได้มาทำงานที่นี่ ขอบคุณมากๆเลยครับ ขอขอบคุณอบต.อ่าวลึกเหนือ ที่ให้ผมมาทำงานที่นี่ด้วยครับทำให้คุณภาพชีวิตของผมดีขึ้นมากๆครับ ดีเรื่อยๆครับ และส่วนหนึ่งได้ช่วยเหลือครอบครัวครับ ให้มีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้นครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมพลกฤษตองบัว นายกองค์การบริหารส่วนตำบลอ่าวลึกเหนือนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ โรงพยาบาลวัฒนแพทย์ ที่ส่งคนพิการ มาทำงานที่องค์การบริหารส่วนตำบล และต้องขอขอบคุณ จัดหางานจังหวัดกระบี่นะครับ ที่ เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ เกี่ยวกับโครงการของคนพิการ ผมก็ ในฐานะ ตัวแทนของตำบลอ่าวลึกเหนือ ก็ขอยินดีและจะ ขอรับโครงการนี้ถ้าว่าโครงการนี้มีต่อไปก็ยินดี มากๆเลยครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ก็ผมนายสิทธิชัยกุลถนอมเป็นผู้พิการประเภท3นะครับก็ได้มาเข้ามาทำงานที่โรงเรียน บ้านดินนาโดยมีกอ จันทึกอาจคุณเป็นท่านผู้อำนวยการนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวขอบคุณ สำหรับ โรงพยาบาล วัฒนแพทย์ครับที่ช่วยกันสนับสนุนในส่วนของ การจ้างให้ผมเนี่ยได้ทำงานแล้วก็ ทาง จัดหางานของจังหวัดกระบี่นะครับที่ได้ช่วยเหลือ ใน การสมัครงานนะครับผมก็ดีใจมากที่ว่าได้เข้ามาร่วมโครงการนี้นะครับ แล้วก็ จะไม่ยอม คือจะสู้ต่อไปครับทำให้ถึงที่สุดถึงแม้ว่าร่างกายจะไม่ค่อย จะดีเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรครับ ผมก็คงจะสรุปไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับสำหรับโครงการนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจันทิพย์อาจกูล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดินนา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ค่ะ ค่ะ ก็ในนามของโรงเรียนบ้านดินนา ใคร่ขอขอบพระคุณโรงพยาบาลวัฒนแพทย์อ่าวพะนางจังหวัดกระบี่ ที่ให้สิทธิตามมาตรา 35 จ้างงานคนพิการเชิงสังคมมายังโรงเรียนบ้านดินนา ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการที่ได้ช่วยเหลือคนพิการในพื้นที่ ให้มาได้มีงานทำ และก็ช่วยเหลือสังคมได้อย่างดีทีเดียวโอกาสนี้ต้องใคร่ขอขอบพระคุณโรงพยาบาลวัฒนแพทย์ของอ่าวพะนางอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือดูแลในการจ้างให้เขาได้รับโอกาสที่เขาไม่มีโอกาสในจุดนี้ขึ้นมา และอีกส่วนหนึ่งใคร่ขอขอบพระคุณนะคะ สำนักงานจัดหางานนะคะ ที่ช่วยเหลือประสานงานของโครงการด้วยดีตลอดมาตั้งแต่เริ่มต้นมากับทางโรงเรียนนี้ในนามของการศึกษา แล้วก็ในนามของโรงเรียนบ้านดินนาใคร่ขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งมาณโอกาสนี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ใจกายไม่เคยสิ้น เพราะพ่อรู้พ่อคือ พลังแห่งแผ่นดิน ให้เราพออยู่พอกินกันต่อไป